ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้อยู่ที่งาน Bangkok Auto Salon 2023 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมรถเจ๋งๆในงานนะฮะ นี่คือรถแต่งที่ ลงเรือมานะครับ ใส่ตู้มาจากญี่ปุ่นนะตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย GR86 S Design นะครับ เป็นชุดแต่ง Wide Body ของทาง S Design เขา โอ้โห ดุมากนะครับ เพิ่งจะแนะนำตัวไปในงานโตเกียวออโต้ซาลอนไม่นานนี้เอง มาให้คนไทยได้ยลโฉมนะครับสำหรับ GR86 ก็ขายไปพอสมควรเลยแหละ ในเมืองไทยนะครับ ขายโดยทั้ง Toyota ขายโดยผู้นำเข้าอิสระนะ แบบนี้สั่งได้แล้ว สั่งทาง S Design ได้แล้วชุดแต่ง นี่ เอามาโชว์นะครับ ลงเรือมามีโอกาสก็มาดูกัน ญี่ปุ่นเขาแต่งแบบนี้เลยนะ คือ ชุด Aero Part เนี่ยแม้ว่าจะเป็นไม่ได้แต่งลงสนามนะครับ วิ่งถนนนี่แหละ แต่หลักอากาศพลศาสตร์เรื่องของ Aerodynamic เขาจะทำเหมือนรถสนามเลยนะฮะ ยังกับพวก GT 300อ่ะ นะฮะชุด Aero Part ของเขา เบรกก็เป็นของ S Design นะครับ ล้อเร นี่ โหชุดแต่ง ไฮไลท์เลยถึงได้อยู่ หน้าสุดของงานนะครับของฮอ นี่ก็ใช่นี่ก็รถจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็คือ Mazda RX-7 RE Amemiya นะ7ก็ ในเมืองไทยมีหลายคันที่ใช้ชุดแต่งแท้ญี่ปุ่น แต่ปีนี้เขาเอาตัว RE Amemiya มาโชว์นะฮะ เขามีหมดอะ Veilside คือ ของเซเว่นเนี่ยคนไทยเป็นเจ้าของตัวเจ๋งๆเยอะครับ แบบ Fast and Furious เราก็มีมาโชว์ในงานด้วย แต่ตัวนี้มาจากญี่ปุ่น นะฮะเบรก Endless แต่ 86 ST86 คันนี้น่าจะรถไทยครับ 86 คันนี้น่าจะรถไทยนะฮะ คนไทยเรามี รถซิ่งญี่ปุ่น พร้อมชุดแต่งเจ๋งๆเยอะครับ คันนี้รถไทยสวยดี อ่ะกลับมาดู รถญี่ปุ่นนี่อันนี้ใหม่จริงครับ เพิ่งเปิดตัวที่ญี่ปุ่นไปไม่นาน นี่คือ Z400 Top Secret นะฮะอันนี้ใหม่จริง โอ้โห นะก็เป็น สปอร์ต2ที่นั่งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใหม่นะเป็นชุดแต่ง Top Secret คาร์บอน ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ โหหล่อเลย จัดเต็มจริงๆ ตัวนี้ลงตู้มาเหมือนกัน นะเมืองไทยขาย Z ไปแล้วหลายคันเหมือนกันนะครับ นะมีผู้นำเข้ามาแต่ Nissan มอเตอร์ประเทศไทยยังนะครับ โอ้แต่ชุดแต่ง Top Secret นี่ ยังกับรถ พวก เขาเรียกอะไร GT 300เลยอะ Fairlady Z ตัวใหม่ หล่อมาก ตัวนี้เครื่องเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เครื่อง V ด้วยนะฮะเป็นเครื่อง V6 เทอร์โบเทอร์โบคู่ ก็ Z 400 ก็ 400 ม้าครับ แล้วก็อมตะจริงครับสำหรับ S 2000 BN Sport ตัวนี้ก็มาจากญี่ปุ่น S 2000 นี่ โอ้โห หายากมาก ฝรั่งนี่ชอบนะครับ เพราะแรงจริงนะ ฝรั่งนี่โหชอบมากคลั่งไคล้เลย ฝั่งตลาดอเมริกานี่สำหรับ S 2000 เซเว่นคันนี้รถไทย RE Super G นี่รถไทยนะครับ โอ้เซเว่นนี่กำลังมานะ สุดจริง แค่ติดเครื่องฟังเสียงก็โหดแล้วอะนะเสียงเครื่องโรตารี่นะครับ นี่เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ Mustang Mustang คันนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะครับแพนเดม เขาแบบแต่งรถอเมริกันน่ะ ตัวนี้เป็นแพนเดมนะครับ สำนักแต่งดังนะฮะ ก็ทำ part ที่เป็น wide body ให้กับตัว Mustang โหเท่อะมาอีกคันหนึ่งนะรถแต่งก็มันไม่ใช่แค่รถเก๋งนะ รถ SUV เขาก็แต่งเหมือนกันนะนี่จิมนี่คันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ โอ้ชุดแต่งกระจังหน้าของวาวนะครับ แล้วก็กันชนของแฮมเมอร์โอ้แต่งแบบเท่มาก แต่งแบบคนรวยแต่งอะครับนะรถเขามีประตูแรงต่างเขาออกหมดเลย แล้วใส่เบาะ Recaro โอ้โห เป็น roll cage นะครับ ระบบกันสะเทือนยกใหม่หมดเลย พื้นฐานของจิมนี่นี่ก็เบนซิน1,500ขับเคลื่อน4ล้อนะครับโหใส่ยาง MT ด้วย ยาง mud terrain นะครับ โหดจริงๆ นะฮะโหดจริงๆ คันนี้ของ N State นะครับ ตัวนี้ก็ลงตู้มาจากญี่ปุ่นนะ ที่นู่นเขาแต่งกันเยอะ ที่นู่นเขาแต่งกันเยอะนะไปกันต่อ อ่ะสำหรับคนที่เป็นแฟนรถยกสูงแต่งนี่ ตัวนี้ Option 4 Wheel นะครับ ก็เป็นสำนักแต่งกันชนเหล็กโหแต่งสไตล์แบบ Sport Off Road นะครับ มีหมดเลยนะ ของ Revo D-Max ตัวนี้ Option 4 Wheel นะครับ ตัวนี้ Everest ใหม่ เนี่ยดูกระจกข้างล่าง สะท้อนให้เห็นตัวแผ่นกันกระแทกนะครับ นะกาดตัว Under Cover ปกป้องความเสียหายเวลาไปลุย ตัวนี้น่าจะเป็น Raptor นะครับนี่มี Raptor นี่ก็ใช่ อาจจะ Raptor ดีเซลเบนซินหรือเปล่านะ โหดจริงๆโหรถซิ่งเยอะมากครับ นั่นก็ใช่นี่ ตัวนี้เป็น R35 นะรถซิ่งนี่ยังยกให้ญี่ปุ่นเขาเลย นะ ออกเฟอร์รารี่ก็มีแต่นี้เป็นฝั่ง ทำเกี่ยวกับเรื่องของ สีและ เฮ้ย Z3 โอ้โห นิ่งมาก นิ่งมากครับ Z3 ตัวนี้ก็เป็นเขาขายนะ ตัวนี้ไม่ได้มาโชว์นะมาขายนี่ GT2 RS นะครับ Porsche ในวัน GT2 RS นะครับ มีรถมาขายเช่นกันนะครับ เป็นรถมือสองพาชมนะครับเบลลี่ โอ้โห นี่วัยรุ่นดูไบ Lexus LX 600 F Sport โหดจริงครับ เขาขายด้วยนะ ไม่ได้โชว์อย่างเดียว AE 86 รถส่งเต้าหู้ นะฮะ ระดับตำนานไปแล้ว นี่ครับ อันนี้ของคนไทยหมดเลยนะครับ นี่แต่งสไตล์ จากการ์ตูนดังเลย EG โอ้กำลังมาเลยครับ โอ้โห ดูคันนี้ดิครับ โอ้แต่งเท่มาก แล้วก็ S 2000 ของ One Man Project นะครับนี่ โอ้โหดจริงๆนะครับ นี่รถคนไทยหมดเลยนะ ที่พาไล่ชมเนี่ย รถญี่ปุ่นมาจากญี่ปุ่นมันจะมีอยู่ 6 คัน แต่ที่พาชมเจ๋งๆ แต่งเต็มเนี่ย รถคนไทยหมดเลย นี่ก็ของคนไทยนะครับ คนไทยเป็นเจ้าของรถ Liberty Walk หลายคันมากนะ ฮะ เป็นชุดแต่งแบบดังเลยนะครับนี่ Liberty Walk Supra นะครับ ทะเบียนไทยด้วยปะ นะฮะ NSX Liberty Walk เหมือนกัน NSX นะครับ Japan Ferrari มันสุดยอดทรงคุณค่าเลยนะ โหคนไทยมีรถเจ๋งๆ แบบนี้เก็บไว้นะครับ เนี่ยฮะ นี่ว่าจะโพสยังไงโพสท่ายังไงดูไว้นะครับ ตัวนี้เป็นHonda City Turbo หมดเลย นี่ก็เป็น R35 Liberty Walk ครับ โอ้โห เป็นล้อ Work แล้วก็เป็นรถ Nismo นะฮะ Modify โดย HKS โหเต็มระบบจริงคันนี้ โหคันนี้ต้องโหดมากนะฮะ Liberty Walk R นะครับเบรก Endless เอา R35 มาทำนะฮะคาร์บอนเต็มระบบ เมื่อกี้พาดูรถแต่งแล้วอย่างพวก GTR อะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าเขาแต่งแล้วเขาก็ไม่ได้ขายใช่ไหมฮะมาแต่งก็เอามาจอดโชว์แต่ถ้าเกิดมีตังค์จะซื้อนี่ครับมีขายนะ Nissan กรุงไทย เขาขาย GTR นะครับ นะเป็น dealer Nissan มี Z400 ขายด้วย เฮ้ย GTR ตัวนี้เป็น T-Spec นะครับก่อน Minor Change นี่ เป็น T-Spec นี่ฮะ มีขายเช่นกัน
ลายเซ็นของฮิโรชิทามุระอะครับ
เหรอ
ใช่อยู่ตรงนี้
แล้วเราลบได้ไหมลายเซ็นนี้เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณจะมาลบอะไรของผมโอ้ย
นะฮะ
มาถึงจะ
ก็ซื้อได้นะครับใครไปดูรถแต่งแล้วโหชอบจริงเลย GTR เมืองไทยเราก็มีขายมี dealer นะเป็น Nissan กรุงไทย นอกจาก GTR นี่เขาขาย Z400 ด้วยจิมมี่ซื้อไปเหรอซื้อคันนี้ไปแล้วเหรอ
ฮะ เปล่ายังฉันจะซื้อทุกคันในโลกนี้ไม่ได้
อ๋อ นะฮะ
คันนี้อัพราคาแล้วนะผมมีลายเซ็นแล้ว
เฮ้ย
ผมมีลายเซ็น
บอกป๊อกกี้ลายเซ็นใครครับ
ฮะ ทามุระซัง
ทามุระซังนะครับนี่ฮะ
คันนี้
อันนี้ตัวนี้เป็น VIN number หมายเลข เบอร์หนึ่งเพิ่งตอบเมื่อกี้เลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> แล้วไม่เบอร์หนึ่งมาอยู่ที่เราอะครับคุณป๊อกกี้
คัน นี้รถผมเองไง
อ๋อ โอเคสำหรับ
เอาไว้โชว์
มันเป็นมัน run ในตัว T-Spec ไหมใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือเริ่มรันคือต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยมันมีน่าจะประมาณ3คันคร่าวๆก็คือตัว
T-Spec
JDM
อ่าฮะ
ของ US แล้วก็ของ Global Spec
อ๋อตัวนี้เป็น
Global Spec
Global Spec
ใช่ฮะ
นะฮะ โอ้โห
มันจะเลขมันจะรันไม่เหมือนกัน
ตัวหน้าแต่ตัวหลังเนี่ยเขายังให้เป็น
ใช่ครับ
00001 นะครับมาดูนี่ฮะตัวนี้เป็นของคุณป๊อกกี้เจ้าของเขานะครับนะเป็นคนที่
ใช่
service รถ Nissan GTR ในเมืองไทยได้รับอนุญาตจาก Nissan Motor นะครับในการ service รถ GTR ตัวนี้เขาไม่ขายละเนี่ย 0001 นะครับ
เขาไม่มีการที่ผมซื้อมาเป็นหมื่นเก็บ
โอ้โหสุดจริงคันนี้ T-Spec นะครับ
ไม่ใส่เลยด้วย
แต่ตอนนี้มัน minor change มันมีอีกหน้าหนึ่งแล้วนะ
หยิบมาดู เอาไว้ดู
เปลี่ยนตัว ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ แต่ตัวนี้เขาก็มาจอดโชว์
ผมซื้อมาประมาณ
นะฮะความพิเศษของ GTR R35 ตอนหลังนี่เนี่ยเห็นลายเซ็นไหม ทาคุมิคนประกอบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็น hand built ก็จะต้องมาเลือกแบบว่าเฮ้ยลูกสูบ แหวนนะฮะ nut ต่างๆ คือมันจะทำโดยคนแบบลูกสูบเรียงมาเป็นร้อยๆเลย เขาจะมาเลือก มันต้องพอดีนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง V นะครับ สุดยอดนะฮะ ถ้าไหวก็จัดประหยัดทำไมนะครับ สุดยอดนะฮะตัวนี้T-Spec เขาคงไม่ขายมีลายเซ็น ของคน พัฒนาคนทำรถด้วยนะครับ เบรกเซรามิกนะ เดี๋ยวคงไปจอดโชว์ที่โชว์รูมเขาแหละ นี่ wing หลังสปอยเลอร์เป็นคาร์บอน โห T-Spec นี่สุดครับเนี่ย T-Spec มันก็คือ track spec เป็นสเปคสำหรับลงสนามได้ นะครับเขาว่าอย่างนั้น มันจะมีสีเนี่ยที่มาใหม่แล้วก็สีแบบออกม่วงๆทองทองๆหัวสวย นะฮะเนี่ยโลโก้ใหม่ของ Nissan ด้วย ปวดจริงครับ ดูดิ รถราคาเป็น10ล้านยังไม่มีโช้คค้ำเลยเนี่ยรถซิ่งต้องอย่างนี้ ปวดจริงครับ ส่วน เราไม่มีตังค์ซื้อเป็น10ล้านเราก็ซื้อแค่นี้พอ อาเมล่านี่ก็ได้นี่ ซิ่งเหมือนกัน พอใส่ชุดแต่งแล้วก็ น้องๆ GTR เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคลิกมีอะไรเงี้ย ลองดูได้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้จริงๆ ยังมีรถอีกเยอะมากหลากหลายนะครับ งาน Bangkok Auto Salon ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะจัดอยู่ที่ Impact เมืองทองธานี ใครที่มาทันก็มาดูงานมีถึงวันที่ 2 กรกฎาคม ถ้าไม่ทันก็ดูภาพบรรยากาศในงานนี่แหละ รถเจ๋งๆ มากมายนะครับ ยกมาจากหนังดังๆ ก็เยอะนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ